จะสั้นๆคือแค่ พระพีให้ฟังก็คือ อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจและอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่เพื่อท่านจะได้ทราบถึงน้ำพระเจ้าจะได้รู้อะไรดีอะไรที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยมนะครับ จริงๆผมตั้งใจจะแบ่งปันหัวข้อนี้ว่าอย่าตามอย่างคนในยุคนี้นะก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่เราเองจะไม่ตามอย่างคนในยุคนี้เราเองจะไม่ทำในสิ่งที่คนอื่นเขาทำมันจะมีคำหนึ่งที่คนจะพูดกันอยู่เสมอหรือว่าพี่น้องเคยได้ยินไหมครับว่า ไม่เป็นไรหรอกนะใครๆเขาก็ทำกัน นะใครๆเขาก็ทำกันใครๆเขาก็เป็นกันใครๆเขาก็ ทำกันนี่ครับการที่มีคนส่วนใหญ่ทำไม่ได้บอกว่าสิ่งนั้นถูกนะครับ การที่คนส่วนใหญ่เชื่อก็ไม่ได้บอกว่าสิ่งนั้นถูกเหมือนกันนะครับ หรือว่าคนส่วนน้อยทำก็ไม่ได้บอกว่าสิ่งนั้นถูกนะครับ แต่ความจริงแล้วสิ่งที่ทำนั้นจะถูกหรือไม่ถูกนั่นคือการที่เรานั้นต้องทำแล้วมันก่อเกิด เป็นผลแห่ง น้ำพระทัยของพระเจ้า นะครับแห่งผลเป็นที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า นะครับทำเสร็จแล้วมันก่อเกิดทำให้คนเติบโตฝ่ายวิญญาณทำเสร็จแล้วทำให้ผลนั้นก่อเกิดในสิ่งที่ดี นะครับและสิ่งสำคัญที่พอพระคัมภีร์ตอนนี้อาจารย์เปาโลก็ย้ำเรานะครับว่าย้ำชีวิตของเราว่าเราควรจะต้องทำอย่างไรเราควรต้องคิดอย่างไร นะครับพระเจ้าเนี่ยปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลงเรา และให้เราเปลี่ยนแปลงโลกนะครับพระเจ้านะครับปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลงเรา และก็ให้เรานั้นเปลี่ยนแปลงโลกนะครับพระองค์ไม่ได้ที่จะเปลี่ยนแปลงโลกก่อน แล้วค่อยมาเปลี่ยนแปลงเรานะครับแต่พระองค์นั้นเปลี่ยนแปลงเราก่อนและปรารถนาที่จะให้เรานั้นเปลี่ยนแปลงโลก เปลี่ยนแปลงอย่างไรนะพี่น้องก็คือเปลี่ยนแปลงโดยการที่ โลกนี้พระองค์ทรงรู้อยู่แล้วว่า โลกนี้จะเสื่อมไปตามความบาปอย่างที่พระคัมภีร์บอกนะครับ และพระเจ้าปรารถนาอยากให้เราเมื่อเราอยู่ในเส้นทางของพระเจ้า เราอยู่ในถ้อยคำของพระเจ้าแล้วถ้าเป็นตอนต้นนะครับโรมตอนต้นก็จะบอกว่าพี่น้องทั้งหลายด้วยเหตุนี้โดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้าข้าพเจ้าจึงขอวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวายตัวของท่าน แด่พระองค์เพื่อเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าซึ่งเป็นการนมัสการโดยวิญญาณจิตของท่านทั้งหลายโดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้านั่นหมายเปรียบเสมือนกับพระคุณของพระเจ้าในชีวิตพี่น้องมีพระคุณนี้ที่พระเจ้าให้ในชีวิตของเราพระเจ้ามีพระเมตตาเสมอในเราฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือให้ถวายตัวของท่านแด่พระเจ้าถวายตัวอย่างไรถวายตัวในการที่เปลี่ยนแปลงชีวิตจิตใจ สิ่งแรกคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตจิตใจของเรานะครับก็คือเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างที่ผมบอกตอนต้นว่า คือพระเจ้าเนี่ยปรารถนาจะเปลี่ยนแปลงเรา นะครับเปลี่ยนแปลงตัวเราเองก่อน แล้วค่อยไปเปลี่ยนแปลงคนรอบข้างและเปลี่ยนแปลงโลกนี้ เราจึงได้เราฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราฟังพระวจนะของพระเจ้าถ้อยคำของพระเจ้าสิ่งต่างๆที่พระเจ้ากำลังสอนทั้งหมดหรือกำลังจะบอกเราหนุนใจเราเนี่ยเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงเราเริ่มต้นที่เรา เราจึงได้ยินคำพูดว่า อย่าฟังเทศ เผื่อใคร อย่าอ่านพระคัมภีร์เผื่อคนนู้นเผื่อคนนี้อ่านแล้วคนนี้ต้องเปลี่ยนอย่างนั้นคนนั้นต้องเปลี่ยนอย่างนี้แต่จริงๆแล้วเมื่อเราฟังคำสอนเมื่อเราฟังคำเทศสิ่งต่างๆคำเทศนานั้นคือฟังเพื่อจะเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง และสิ่งที่สำคัญในการเปลี่ยนแปลงนี้ถ้าเปลี่ยนแปลงพระเจ้าไม่ได้ปรารถนาที่จะให้เราแค่เปลี่ยนแปลงแค่ภายนอกแต่งตัวดูดีอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่าเมื่อเราเชื่อสิ่งใดมันต้องแสดงออกความเชื่อนั้น แต่ถ้าวันนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยพระเจ้าปรารถนาให้เราเปลี่ยนแปลงจิตชีวิตจิตใจใช่ไหมเปลี่ยนแปลงจิตใจของเรา และอุปนิสัยมันต้องเริ่มต้นจากเปลี่ยนแปลงจากข้างในก่อนจากท่าทีก่อนจากจิตใจของเราก่อนแล้วสิ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็คือสิ่งที่สองคือจะเปลี่ยนแปลงมันจะเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยของเรา เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตใหม่ของเรา สิ่งที่สำคัญนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงเมื่อเรายอมรับในการเปลี่ยนแปลงจิตใจและสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อมาก็คือสิ่งที่สองก็คือการเกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตจิตใจความคิดใหม่คำพูดใหม่ ซึ่งจะไม่พูดตามโลกซึ่งจะไม่ทำตามอย่างโลกเพราะโลกนี้เป็นโลกที่เป็นโลกที่คนอยู่ในมนุษย์ตกอยู่ในความบาปจะมีความเห็นแก่ตัว จะมีคำโกหกจะมีการหลอกลวงสิ่งต่างๆเหล่านั้นพี่น้องจงเป็นเครื่องมือของพระเจ้านะครับอย่าเป็นเครื่องมือของมารซาตานเมื่อเราอยู่ในความชอบธรรมแล้วอย่าเป็นคนพูดมุสาเมื่อเราอยู่ในความชอบธรรมแล้วอย่าให้เราเป็นคนคดโกงพี่น้องครับสิ่งดีจะเกิดขึ้นจากการคดโกงไม่ได้สิ่งดีจะเกิดขึ้นจากการหลอกลวงไม่ได้ต้นไม้ดีย่อมออกผลดีถูกต้องไหมครับ สิ่งสำคัญนั้นเมื่อเราเองนั้นรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจชีวิตแล้วเนี่ยอุปนิสัยจึงจะเปลี่ยนใหม่ และสิ่งสำคัญเลยก็คือเราจะทราบ ในการที่เราจะเปลี่ยนเป้าหมายชีวิตของเราคือเป็นเป้าหมาย ที่จะถวายเกียรติพระเจ้า นะครับสิ่งแรกคือการเปลี่ยนแปลงจิตใจนะครับเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราสิ่งที่สองคือเมื่อเราเปลี่ยนแปลงชีวิตใจแล้วจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยใหม่เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่วิถีชีวิตใหม่สิ่งที่สามก็คือเราจะเปลี่ยนแปลงเป้าหมายในการอยู่ในโลกใบนี้ก็คือจากที่เราอยู่เพื่อความร่ำรวยเพื่อความสุขสบาย เงินก็สำคัญแต่ไม่สำคัญกับพระเจ้านะครับสิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องรู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยม สิ่งที่สามนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่าเราจะเห็นทิศทางพี่น้องครับทิศทางกับความเร็วเนี่ยสิ่งไหนสำคัญกว่ากันครับ ความเร็วก็สำคัญนะครับ แต่ถ้าการมีความเร็วแล้วไม่มีทิศทางสิ่งนั้นก็จะเกิดการปลักหักพังจะเกิดความวุ่นวายมันเหมือนกับน้ำที่มีแต่ไหลแรงมากไหลเร็วมากแต่ไม่มีการควบคุมทิศทางเมื่อน้ำไหลไปมันก็จะเกิดความพังพินาศไหลเข้าไปสู่เมืองก็จะพังไหลไปสู่ที่ไหนจังกระราบคลาบไปหมดเลยนะครับฉะนั้นสิ่งที่เราควรต้องมีไม่ใช่มีแค่ความเร็วเป็นอย่างเดียวแต่เราควรต้องมีทิศทางซึ่งวันนี้ลูกของพระเจ้าทุกคนเราควรต้องมีทิศทางว่าเรากำลังอยู่ในโลกนี้เพื่ออะไร เรากำลังทำงานเพื่ออะไรเรากำลังรับใช้เพื่ออะไรเรากำลังที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในหนทางแห่งความชอบธรรมนี้เพื่ออะไรพี่น้องครับเมื่อเราเลือกอยู่ในความชอบธรรมของพระเจ้าในบางเหตุการณ์นั้นที่ต้องตัดสินใจนั้นกล้าบอกว่ามันเมื่อเราตัดสินใจไม่เป็นอย่างใจเราเนี่ย มันจะไม่มีความสุขณเวลานั้นครับ มันจะไม่มีความสุขณเวลานั้นเมื่อเราเลือกที่จะอยู่ในเส้นทางของพระเจ้าแล้วมันจะไม่ก่อเกิดความสุขณเวลานั้นแต่พี่น้องเชื่อผมนะครับว่า วันนี้เมื่อเราเลือกในทางของพระเจ้าพระเจ้าจะรับรอง พระเจ้าจะดูแลและพระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งและที่สำคัญพระเจ้าจะช่วยเหลือทำให้ทุกอย่างร่วมกันก่อผลดีและเป็นผลดีต่อชีวิตของท่านเองเมื่อท่านเลือกเดินอยู่ในเส้นทางของพระเจ้าตัดสินใจบางอย่างแม้ว่าอาจจะขัดใจอาจจะไม่ถูกใจอาจจะไม่มีความสุขในณเวลานั้นหรือบางคนชอบพูดว่าคนดีคริสเตียนชอบเป็นคนดีคนดีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เมื่อเราเลือกที่จะยืนอยู่บนทางของพระเจ้าแล้วให้เรามั่นใจว่าแม้ว่าวันนี้เราอาจจะไม่พบคำตอบหรือแบบทันทีหรือความสุขทันทีแต่ขอให้เรามั่นใจว่า พระเจ้าจะเป็นผู้ที่จะดูแลรับรองชีวิตของเราและเป็นผู้ที่ทรงช่วยเหลือชีวิตของเราและอวยพรชีวิตของเราอย่างแน่นอนพระองค์จะไม่ทอดทิ้งเราสิ่งนี้จะเกิดขึ้นครับเมื่อเราเองยืนอยู่บนเส้นทางของพระเจ้ายืนอยู่บนเป้าหมายของพระเจ้าแล้วพระเจ้าก็จะรับรองพระเจ้าจะไม่ทอดทิ้ง พระเจ้าจะดูแลพระเจ้าจะอวยพรพระเจ้าจะช่วยเหลือ5สิ่งนี้จะเกิดขึ้นต่อผู้ที่เรียนรู้ที่ดำเนินชีวิตที่อยู่ที่รู้ว่าอะไรดี ทำในสิ่งที่ชอบพระทัยและทำในสิ่งที่ดียอดเยี่ยมผมขอหนุนใจพี่น้องใน3สิ่งในเช้านี้ว่าอย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้แต่จงประพฤติตามพระเจ้า ก็จะรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ ของเราเมื่อเปลี่ยนแปลงจิตใจเสร็จแล้วจะรับการเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยและก็จะรับการเปลี่ยนแปลงเป้าหมายชีวิตโดยการที่ทำให้ทุกสิ่งเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า เอเมนครับ ตอนแรกว่าจะไม่แบ่งปันคราวนี้แบ่งปันไปแล้วนะครับขอบคุณพระเยซูขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้านี้พี่น้องอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะครับขอพระเจ้าอวยพรเราทุกๆคนนะครับในเช้านี้ที่เราจะเรียนรู้ด้วยการดำเนินไปกับพระเจ้าแล้วก็ขอให้เราเองจะเดินอยู่บนทางของพระเจ้ามากกว่าคนในยุคคนสมัยนี้นะครับพระบิดาเจ้าพระเยซูเราขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันใหม่ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรทรงโปรดนำเราแต่ละคนที่จะเรียนรู้ในการเดินตามอย่าง ทางของพระเจ้าไม่ใช่คนในยุคนี้และขอเรายืนหยัดขอให้เราจะเรียนรู้และก็ขอให้พระเจ้าทรงโปรดเข้ามาเปลี่ยนแปลงจิตใจของเราและอุปนิสัยชีวิตของเราพร้อมทั้งเปลี่ยนแปลงเป้าหมายชีวิตเราไม่ได้อยู่เพื่อของในโลกนี้อยู่ในโลกนี้แต่เราจะอยู่เพื่อที่จะรู้ว่าทำในสิ่งที่เป็นน้ำใจพระเจ้าทำสิ่งที่เป็นพระประสงค์ของพระองค์และเป็นเป้าหมายของพระองค์ขอบคุณพระองค์เจ้าขอบคุณพระเยซูขอให้เรามีเป้าหมายนั้นในชีวิตของเราและพระเจ้าทรงรับรองพระองค์ทรงดูแลพระองค์ทรงช่วยเหลือพระองค์จะทรงโปรดเมตตาอวยพรและพระเจ้าจะทรงโปรดดูแลไม่ทอดทิ้งเราในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับพระเจ้าอวยพรนะครับ